สวัสดีครับ ช่างเมย์ไฮโลครับผม วันนี้ก็ มา จัดฝารีโมทเบาๆให้ดูอีกหนึ่งใบครับ ตัวนี้ลูกค้าท่านไหน อยากได้แบบรุ่นเบา แล้วก็ ข้างนิ่มๆอย่างนี้ครับนี่ครับ บีบเข้าไปจะไม่เจอ ทุ่นจะไม่เจอลวด ทองแดงนะครับร้านผมไม่เจอครับผมอ่า ทำไมถึงทำให้ข้างนิ่มอ่าก็เวลา คือฝาเนี่ย จะ อยู่ที่มือลูกค้าครับลูกค้าเวลาเขาไปแทงเวลาเขาเปิดอย่างเงี้ยครับ ทำไมถึงทำเบาครับ ทำเบาก็เพราะเวลาเขาเปิดเขาจะได้ไม่สงสัยครับว่าฝาข้างในมันจะมีอะไรตัวนี้คือเบาเบามากนะครับผม คลิปที่แล้วผมทำลงไปก็คือเพิ่มแบตเตอรี่คือคลิปนี้คือทำให้เบาที่สุดเท่าที่จะทำให้เบาได้นะประมาณนี้ ตัวนี้คือฝารีโมทเบาเบาและก็แรงนะครับ เล่นกับเม็ดใสนิ่ม เม็ดขาวนิ่มกดตรงกลางได้เลย วันนี้เม็ดใสนิ่มผมหมดนะก็เลยทำเป็นเม็ดขาวนิ่มมาลองให้ดูครับผม ข้อดีของการเล่นฝารีโมท ก็จะดี กว่าพวกจานรีโมทพวกอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าหนึ่ง ฝาเราเล่นกับจานวัดดวงนะครับเสียงก็จะเพราะนะครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่ครับ ตัวนี้คือจานวัดดวงนะครับ ข้อดีของมันก็คือเราเล่น เราเล่นกับจานวัดดวง เสียงจานก็จะเพราะครับตัวนี้คือจานวัดดวงนะ เสียงจานก็จะเพราะ ประมาณนี้ครับเวลาเราเขย่าเสียงก็จะเพราะอ่าสำหรับที่ไหนเน้นเสียงเล่นเสียงเพราะๆนะครับเห็นไหมครับอ่าเสียงก็จะเพราะประมาณนี้ นี่ครับ อ่า นี่คือจานรีโมทเอ้ยฝารีโมท อ่ะเดี๋ยวมาดูเลยครับว่าแรงขนาดไหน หรือจะชั่งก่อน ชั่งก่อนอ่ะเถิบมาฝั่งนี้ครับ เถิบมาฝั่งนี้ อ่ะกดเปิดครับผมกดเปิด ตัวนี้เราจะมาดูว่า ฝารีโมทคำว่าเบานะครับเบากี่กรัมครับ ตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ ชั่งชั่งกรัมนะครับผม เป็นมิลลิกรัมนะนี่ครับ ปุ๊บ นี่ครับฝาใบนี้หนักแค่สี่สิบเจ็ดมิลลิกรัมครับผม อ่ะ ผู้ชมทางบ้านก็คือลูกค้า จะไม่รู้ว่า เท่าไหร่นะเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ประมาณเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้ามิลลิกรัมนะครับมันหนักเท่าไหร่อ่าเดี๋ยวผมจะลองชั่งให้ดูครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะเอาฝาวัดดวง ก็คือ ฝาวัดดวงก็คือฝาที่ไม่มีอะไรนะครับตัวนี้คือฝาวัดดวงเลยนี่ครับ ฝาวัดดวงหนักที่ห้าสิบสี่กรัมอ่า อ่าสมมุติผมเอาฝาวัดดวงสองใบนะครับ ฝาวัดดวงสองใบเนี่ยหนักกว่าฝารีโมทของผมใบหนึ่งอะครับ อ่า ลูกค้าถ้ายัง บางทีลูกค้าไม่มีที่ชั่งครับผมก็ก็ดูนะครับลองเอาฝาสองใบเนี่ยครอบกันดูนะครับ หนึ่งร้อยกรัม ก็จะหนักกว่าฝารีโมทของผมใบนี้ฝารีโมทของผมใบนี้เจ็ดสิบสามกรัมเจ็ดสิบสี่กรัมอ่าเจ็ดสิบสี่กรัมครับอ่ามาดู เบาและแรงหรือเปล่า ไม่ใช่เบาทำไม่ใช่เบาแล้วก็กดไม่ได้นะครับผมเบาด้วย ต้องกดแรงได้ด้วยครับตัวนี้คือแรง กดตรงกลางเลยครับเม็ดนิ่มนะ นี่ครับในชุดก็จะได้ รีโมทหนึ่งอัน นี่ครับ ประมาณนี้เห็นไหมครับกดตรงกลางได้เลยตัวนี้คือเม็ดนิ่ม แล้วก็จะได้เซ็นเซอร์อีกสองตัว ผมทำเป็นกล่องหกกล่องเอี่ยวสีขาวสีดำใครอยากได้เฉพาะสีขาวก็ได้ใครอยากได้เฉพาะสีดำก็ได้อ่าตัวนี้คือกล่องเซ็นเซอร์อ่าสมมุติตัวนี้ผมทำเป็น อ่าตัวนี้ สมมุติผมตัดผมตัดผ้ามานะครับ สมมุติเราเอาใส่กางเกงใส่กระเป๋าเสื้อประมาณนี้ครับตัวนี้คือเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์สมมุติเรานี่ครับ ไปละหกเห็นไหมครับอ่าเซ็นเซอร์ตัวนี้ปุ๊บนี่ครับ เอี่ยวเห็นไหมครับ อ่า นี่นะครับ เขาจะไม่ทำงานนะ นี่ครับจะไม่ทำงานนะ นอกเสียจาก นี่ครับปุ๊บ ผมจัดให้เขาทำงานครับเห็นไหมครับเออ อ่ะกล่องนี้เป็นหก กล่องสีดำนี้ กล่องสีดำนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับเออ กล่องสีดำนี้น่าจะเป็นเอี่ยวนะครับปุ๊บ เป็นเอี่ยวเห็นไหมครับเออ มือเปล่านะครับ มือเปล่านะ ไม่ได้ใส่แหวนแม่เหล็กนะครับ ไม่ได้ใส่แหวนที่เป็นแม่เหล็กเซ็นเซอร์แม่เหล็กนะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ฝาเบาใครที่ยัง ทักมาถามอยู่ว่ากี่กรัมเอาเดี๋ยวผมชั่งให้ดูอีกรอบนึงมา เจ็ดสิบสี่กรัมนะครับดูไว้นะครับเจ็ดสิบสี่กรัม เบากว่า ฝาธรรมดาสองใบ ครอบกันครับ นี่ครับฝาธรรมดาสองใบหนึ่งร้อยกรัมนะครับ นี่ครับใครยังไม่รู้ว่าฝารีโมทเบาแค่ไหนก็ลองลองดูลองเอาฝาครอบลองลองดูครับฝาวัดดวงอ่าประมาณนี้ครับผม ในชุดหนึ่ง เล่นกับเม็ดใสนิ่มก็ได้นะครับตัวนี้เล่นกับเม็ดใสนิ่มก็ได้ เม็ดใสนิ่มก็ได้ครับตัวนี้คือจะไม่ติดแม่เหล็กนะครับ ที่ฝาจะไม่ติดแม่เหล็กครับนี่ครับ ที่ฝาจะไม่ติดแม่เหล็กนะครับนี่ครับ นี่ กิ่งด้านข้างด้านข้างด้านข้าง ประมาณนี้ครับที่ฝาจะไม่ติดแม่เหล็กที่เม็ดมันติดอยู่แล้วครับแม่เหล็กอ่าบางคนก็ถามมาไม่เข้าใจก็ต้องบอกไปก่อน ฝาไม่ติดแม่เหล็กนะในชุดก็จะได้รีโมทสำหรับเล่นกับ ทีมงานสำหรับเล่นกับทีมงานแล้วก็ถือตัวนี้ได้ นี่ครับแล้วก็ให้ทีมงานถือตัวนี้สำหรับเราเล่นคนเดียวก็จะมีกล่องเซ็นเซอร์หกเซ็นเซอร์เอี่ยวจะเอาเป็นสีขาวล้วนทั้งสองกล่องหรือจะเป็นสีดำล้วนทั้งสองกล่องหรือจะเอาสีขาวกล่องหนึ่งสีดำกล่องหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ครับผม ในชุด จะแถมเม็ดขาวนิ่มอย่างนี้ให้เลย ถ้าใครอยากได้เม็ดใสนิ่ม ฟังนะครับต้องสั่งเพิ่มอ่าครับผมประมาณนี้ ลองทักเข้ามาครับนี่ครับใครอยากได้สนใจฝาเบาๆแรงๆอย่างนี้ก็นี่ครับเบอร์โทร ทักมาทางเพจก็ได้ครับเพจ Facebook ช่างเมไฮโลนะครับตัวนี้ก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ครับผมข้างล่าง ไอ ดี ไลน์ ข้างบนเบอร์โทรนะจำไว้ไม่ใช่เอาเบอร์โทรไปใส่ตรง ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ก็คือตัวนี้เบอร์โทรก็คือตัวนี้ไว้กดโทรอ่าประมาณนี้ครับผม